ว่า ศิลปินจะรู้สึกดีใจ แต่พิธีกรจะรู้สึก สมน้ำหน้ามันเจ็บคอ อะ
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างพี่คชาวันนี้น้องๆโรงเรียนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ก็น้องๆทุกคนน่ารักครับขอบคุณสำหรับทุกๆป้ายนะฮะ
โอ้ป้ายเยอะป้ายเยอะ
อ่า
ไม่ได้ คือไม่ได้อวยน่ารักจริงๆตามนั้น
เออนี่ handmade handmade
ขอบคุณน้องๆมากฮะโยกทุกเพลงเลย ขอบคุณครับ
นะฮะก็ถ้านับในศิลปินนี่วันนี้พี่คชามาอาวุโสที่สุด แนะนำน้องๆในเรื่องของการเรียนหน่อยครับพี่คชาครับ
ฮะ
ก็ แนะนำในเรื่องของการเรียนเหรอครับ สำคัญที่สุดนะฮะผมว่าไม่ว่าจะเราจะยังเรียนอยู่หรืออนาคตจะทำงานไปที่สำคัญมากๆคือการแบ่งเวลานะครับ เราเข้าใจแหละว่าเวลาเล่นน่ะมันสนุกเพราะเราก็เคยผ่านช่วงนั้นมาเหมือนกันถึงแม้มันจะนานแล้วก็ตาม
ครับผม
นะฮะต้องแบ่งเวลาให้ดีครับระหว่างเวลาเล่นกับเวลาเรียนแค่นั้นเองเราจะ สามารถแบบใช้ชีวิตในเรียนได้อย่างสนุกมากๆและที่สำคัญ เวลามีการบ้านนะฮะ ให้ทำเลยนะอย่าพอกไว้นะ เพราะมันหนักจริงๆ เชื่อเราเราเคยผ่านมาแล้ว
อ่า นะฮะตอนเนี่ยตอนพี่คชาจบม หก เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ครับพี่คชาครับ
มันนานมากแล้วจำไม่ได้แล้วเอาไงวะในอ๋อ
เอ้ย นะครับผมอ่ะก็ยังไงฝากผลงานหน่อยพี่คชามีเพลงใหม่ด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ ก็ฝากน้องๆโรงเรียนชินวรสไว้ด้วยแล้วกันนะครับมีเพลงใหม่ครับชื่อเพลงว่านับแกะที่ได้ร้องให้ฟังไปเมื่อเพลงแรกนะครับ รบกวนด้วยนะฮะลองเข้าไปฟังดูนะฮะทาง YouTube แล้วก็สิบห้ากรกฎาคมนี้ครับจะมีซีรีส์
ใช่อันนี้ฟังดีๆตั้งใจฟังเงียบๆก่อนตั้งใจฟัง
สิบห้า สิบห้ากรกฎาคมนี้เชี่ย ผมเงียบกันหมดเลยอะตกใจเลยอะ สิบห้ากรกฎาคมนี้ครับจะมีซีรีส์นะฮะในชุดของ Bangkok Rak Story นะครับ ชื่อตอนว่า Please เราเล่นเหมือนกันอยู่ในนั้น
ใช่ เรื่องนี้ดีมาก ดีจริงๆดีจนแบบ
ถูก
คือไม่ได้อะไรหรอก คือเล่นเรื่องเดียวกันไง
อ๋อ
ยังไงฝากน้องๆทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณน้องๆมากๆนะครับ
อ่า
ครับผมอ่ะเสียงดังให้กับคชาน้องคณะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่ะ